สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ภาพรวมนะคะของชาวกันย์สัปดาห์นี้อาจจะมี เรื่องของการลังเลนะคะ การตัดสินใจยากนะคะ หรือว่า ไม่สามารถที่จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาได้นะคะ อาจจะต้อง ลังเลใจอยู่นิดนึงนะคะ บางคนอาจจะมี เรื่องของปัญหานะคะ เรื่องของการแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะ การงานนะคะ ระวังเรื่องความเครียด เรื่องกระทบกระทั่ง เรื่องเข้าใจผิดนะคะ สถานการณ์การทำงานอาจจะไม่แฮปปี้นะคะ บางคนอาจจะเจอกับ ภาพอนาคตที่ไม่ชัดเจนนะคะ สัปดาห์นี้จะเหมาะกับท่านที่ทำงานด้านกฎหมายต่างๆนะคะ อัยการ ผู้พิพากษาทนายความนะคะ เหล่านี้ก็จะถือว่ารุ่งเรืองนะคะ ไปได้ดี ใครที่ศึกษาสายงานนี้อยู่ หรือว่ากำลังเรียนด้านนี้อยู่ก็จะทำคะแนนได้ดีนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเข้ามาด่วนๆนะคะ เรื่องของคนรอบตัวที่เข้ามารบกวนนะคะ เรื่องของครอบครัวที่ ชาวกันย์ต้องดูแลนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการกู้ยืมเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนใครที่มีลูกหนี้นะคะ สัปดาห์นี้อาจจะถูกเลื่อนหรือว่ายังไม่ได้คืนนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องความเครียดนะคะ เรื่องสายตาที่ต้องตรวจวัดตรวจเช็คให้ดีนะคะ จะต้องใส่แว่นตาหรือว่า ตัดแว่นใหม่นะคะ สำหรับบางราย การเดินทางทางน้ำนะคะ ระวังอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าธาตุน้ำต่างๆ อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะคะบางคนอาจจะเจอคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวไม่สบายได้ค่ะ คนโสดนะคะ อาจจะยังไม่เด่นในเรื่องของความรักครั้งใหม่นะคะ หรือเป็นความรักที่คุณยังไม่แน่ใจนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคู่อาจจะอยู่กันแบบจืดชืดนะคะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนักนะคะ หรือว่าทนอยู่เพื่อลูกนะคะ หรือว่าเพื่อ ความรับผิดชอบร่วมกันบางอย่างนั่นเองนะคะ บางคู่ก็อาจจะได้ห่างกันเพราะเรื่องงาน หรือว่าถ้าอยู่ใกล้กันอาจจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายแบบนั้นค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกันย์ต้องประคับประคองสถานการณ์โดยรวมให้ผ่านไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ